ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวอันอยู่ในความสวยงามของธรรมชาติ แต่ก็แฝงเอาไว้ด้วยตำนานอันลึกลับของ ม่อนอังเกต ม่อนอังเกตเป็นยอดดอยสูงจากระดับน้ำทะเลที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เมตร ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าปางขุม บ้านปางขุม อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำสำคัญสำคัญสี่สายด้วยกัน อันได้แก่ ขุนน้ำสา ขุนน้ำเลย ขุนน้ำแม่สาย และขุนน้ำแม่จุม ซึ่งไหลมารวมสู่แม่น้ำปิง จากม่อนอังเกตจะสามารถมองเห็นผืนป่าฝั่งอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่แตง ห้วยจ้อ ห้วยน้ำดัง ดอยหลวงเชียงดาว และดอยอินทนนท์ของจังหวัดเชียงใหม่ได้อีกด้วย บนม่อนอังเกตจะมีลักษณะเป็นลานกว้างและเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่อังเกต สามารถชมวิวธรรมชาติสวยๆได้แบบครบ สามร้อยหกสิบ องศา และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ชมทะเลหมอกท่ามกลางทิวสนในฤดูหนาวยามเช้า ชมวิวขุนเขาสลับซับซ้อนในช่วงบ่ายและดื่มด่ำกับวิวอันสวยงามของพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็นได้อีกด้วย ตามตำนานเล่าว่าม่อนอังเกตนั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับศาลเจ้าแม่อังเกต ว่ามีแม่นางท่านหนึ่งนามว่าอังเกตเป็นหญิงชั้นสูงในวัง มีพระบิดาเป็นพ่อพญา อันมีนิสัยชอบทำลายและเกลียดชังในพญาต่อ จึงได้กลายมาเป็นศัตรูกันมาโดยตลอด ฝ่ายพญาต่อนั้นล่วงรู้ว่าพ่อพญามีความรักและห่วงใยในแม่นางอังเกตผู้เป็นลูกสาวอย่างสุดหัวใจ จึงคิดอุบายไปคาบเอาแม่นางอังเกตมาจากวังแล้วนำมาทิ้งไว้ที่ม่อนแห่งหนึ่ง บนท้องที่อำเภอเสมิง พ่อพญาก็ออกติดตามค้นหาลูกสาวจนเจอหมายจะรับตัวเพื่อกลับเวียงวัง แต่ทว่าฝ่ายแม่นางอังเกตนั้นกลับไม่ยอมกลับ โดยบอกว่าจะขออยู่ชดใช้กรรมบนดอยลูกนี้ และด้วยความรักในตัวลูกสาวพ่อพญาจึงได้จัดส่งช้างเสือ แม่นมและองครักษ์คู่ใจ เพื่อมาดูแลลูกสาว แต่สุดท้ายแม่นางอังเกตก็ได้กำชับกับเหล่าบริวารเหล่านั้นว่า
หากตัวเราสิ้นบุญไปแล้ว ก็ให้ฝังร่างของเราไว้ที่นี่นะ
และเมื่อถึงคราวสิ้นบุญร่างของแม่นางอังเกตจึงถูกฝังไว้บนม่อนแห่งนี้ตามความปรารถนา ชาวบ้านในท้องถิ่นจึงได้นำเอาชื่อของแม่นางอังเกตมาตั้งเป็นชื่อของม่อนว่า ม่อนอังเกต พร้อมกันนั้นก็ได้สร้างศาลเจ้าแม่อังเกตขึ้นไว้เพื่อเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านมาตราบเท่าทุกวันนี้ และเรื่องราวของม่อนอังเกตก็เป็นเช่นนี้แลเอ่ย